หนูไม่ต้องเขียนคิ้วยังได้เลยอะ อืม หนูดัดปุ๊บหนูปัดปุ๊บหนูไม่ต้องต่อเลยมีตัวดัดขนตาดัดปุ๊บมันก็จะขึ้นมา สวยมากแต่หนูไม่ค่อยมีหน้าม้าถ้าเป็นไม่ได้ อาจจะแบบแต่เป็นตรงนี้ แล้วก็รวบ เหมือนทาแค่เนี้ยหนูก็แบบไปทำงานได้ ทำให้เพื่อนๆดูว่าสีเล็บกับสีปากมันไปด้วยกัน หนูได้ทำเหมือนที่พี่มุกบอกตั้งแต่แรกเลยว่าหนูก็ต้องไปเสิร์ฟตั้งแต่วัฒนธรรมองค์กร แล้วหนูต้องมีความภาคภูมิใจว่าฉันคือหนึ่งในบุคลากรนั้น ด้วยความเชื่อ แล้วหนูก็ยิ้มมันจะเป็นยิ้มที่ออกมาจากใจของหนูเอง วันนั้นน่ะคือมันจะไม่ต้องมานั่งฝึกว่าฉันเดินเข้าไปในห้องฉันต้องทำอันนี้หนึ่งหรือว่าฉันต้องเดินแบบนี้ฉันต้องเดินแบบนี้หนูจะเหมือนหุ่นยนต์ลูก